ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อแพเขมังกโรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีไหมครับ หลวงพ่อแพท่านถือกำเนิดในตระกูลน้องชาวสวนกล้วย หมู่ที่แปดตำบลถอนสมออำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี โยมพ่อชื่อนายเทียนโยมแม่ชื่อนางนาย อยู่ในสกุลใจมั่นคง หลวงพ่อแพรถือกำเนิดวันจันทร์เดือนยี่ขึ้นเจ็ดค่ำปีมะเสงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมพี่น้องร่วมสายโลหิตก็มีทั้งหมดสี่คน ซึ่งหลวงพ่อแพรเป็นบุตรคนสุดท้อง เมื่อหลวงพ่อแพรอายุเพียงแปดเดือนในบุญนางเพียรขำวิบูลย์ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาได้มาขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเพราะว่าท่านทั้งสองไม่มีบุตร ประกอบกับโยมมารดาของท่านถึงแก่กรรมในเวลานั้น ในสมัยที่ยังเยาว์วัย ในบุญนางเพียรได้นำเอาหลวงพ่อแพรเมื่ออายุได้สิบเอ็ดปีไปฝากไว้กับสมภารพันเจ้าอาวาสวัดพิกุลทอง ซึ่งเป็นวัดอยู่ใต้บ้านเพื่อให้เรียนหนังสือไทยได้ศึกษาในสำนักของพระอาจารย์พันเจ้าอาวาสพอรู้หนังสือบ้างประมาณสามเดือน ก็ย้ายไปเรียนกับพระป้อมจันทสุวรรณโนซึ่งเป็นพระอยู่ในวัดแล้วก็มีความรู้หนังสือไทยและหนังสือขอมแตกฉาน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นายมณีดั่นคุ้มซึ่งเป็นลูกของญาติบ้านใกล้กันได้อยู่กรุงเทพ แต่ว่าไม่มีเพื่อนโดยเป็นศิษย์อยู่วัดชนะสงคราม พ่อแม่ของหลวงพ่อและของนายมณีได้ปรึกษากันว่าจะส่งให้หลวงพ่อไปศึกษาเล่าเรียนที่กรุงเทพและเป็นเพื่อนกับนายมณี หลวงพ่อเมื่อได้รับการอ้อนวอนอย่างนั้นก็คิดว่าท่านเองก็มีความรู้เรื่องภาษาไทยและภาษาขอมพอสมควรอยู่แล้ว ก็รับปากโยมพ่อโยมแม่จะไปเรียนต่อตามความประสงค์ ในขณะนั้นมีภิกษุชาวเขมรชื่อพระอาจารย์สมจำพรรษาอยู่วัดชนะสงครามกรุงเทพ ซึ่งมีความคุ้นเคยกับชาวบ้านจำปาทองไปมาหาสู่กันเป็นประจำ มีชาวบ้านแถวย่านเดียวกันบางคนก็ได้ไปอาศัยท่านอยู่บ้างแล้ว โยมพ่อโยมแม่ก็เลยฝากให้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์สมที่คณะสิบห้าวัดชนะสงคราม ชั้นแรกก็ได้เริ่มเรียนสูตรสนธิ ปีหนึ่งก่อนต่อมาเห็นว่าการเรียนบาลีไวยากรณ์ง่ายกว่า ก็เลิกเรียนสูตรสนธิเปลี่ยนไปเรียนไวยากรณ์ที่สำนักเรียนวัดมหาธาตุ เมื่อหลวงพ่ออายุได้สิบหกปีได้เดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อแม่เช่นทุกปี ในปีนี้โยมพ่อโยมแม่เห็นว่าโตแล้วก็เลยมอบตัวให้พระอธิการพันพระอุปัชฌาย์และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลโพประจักษ์ เป็นเจ้าวาดวัดพิกุลทอง ได้บัพชาให้เป็นสามเณร เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนสองพัน สี่ร้อยหกสิบสาม จากนั้นก็เดินทางกลับวัดชนะสงครามในระยะใกล้กับโรงเรียนเปิดสอน แล้วก็เข้าเรียนบาลีต่อ กลับไปไม่นานพระอาจารย์สมก็ลาสิกขาบทก็เลยได้ย้ายไปอยู่กับพระอาจารย์เทศที่คณะสิบ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหกได้เข้าสอบนักธรรมตรีได้ ในขณะนั้นการศึกษาธรรมไม่กำหนดกฎเกณฑ์แต่จะเข้าสอบต้องอายุสิบเก้าปีจึงอนุญาตให้สมัครสอบได้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดได้เข้าสอบปริญญาธรรมสามประโยคได้ตั้งแต่เป็นสามเณร นับว่าได้นำเกียรติประวัติมาสู่วัดชนะสงคราม การศึกษาเล่าเรียนยังคงต้องเรียนที่สำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นศิษย์ของเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี โดยเรียนในเวลาบ่ายเมื่อฉันอาหารเพลเสร็จแล้วก็จะห่มจีวรถือย่ามใส่หนังสือแบกร่ม เดินไปกับภิกษุสามเณรบางรูปจากวัดชนะสงครามผ่านสนามหลวงไปวัดมหาธาตุ กลับเวลาเย็นหรือว่าค่ำเว้นเฉพาะวันโกนแล้วก็วันพระ หลวงพ่อแพรอุปสมบทเมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีการจัดงานอุปสมบทนับว่า โยมพ่อโยมแม่และญาติพี่น้องได้จัดพิธีให้อย่างสมเกียรติเพราะเป็นอุปสมบทสามเณรปริญญา ในสมัยนั้นหาได้ ไม่ง่ายนักโดยมีพระมงคลทิพมุนีเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสิทธิเดชวัชนะสงครามกรุงเทพเป็นพระกรรมวาจาจารย์เจ้าอธิการอ่อนเจ้าอาวาสวัดจำปาทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าณพระอุโบสถวัดพิกุลทอง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านั่นเองได้สอบนักธรรมชั้นโทได้